รถหน่วยงานปลดประจำการมาเครื่องยนต์เบนซินล้วนกับ Toyota Corolla Altis ปี 2020 นะคะ ได้เป็นรุ่น 1.6 ตัว G ภายนอกสีบรอนซ์นะคะ มาพร้อมกับภายในสีดำ ช่วงล่างนิ่มๆนะคะ เครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้น0 บาทนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.69% เท่านั้นเองนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลย ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดรอบตัวรถทั้งภายนอกและภายในกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ ตัวรถปี 2020 สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัว 479,000 บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 147,000 กว่าโล มาเดี๋ยวนุ่นนะคะ จะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Altis คันนี้นะคะ มาในโฉมปี 2020 นะคะ ซึ่งโฉมตัวนี้เป็นโฉมหน้า All New เน้นการตกแต่งด้านหน้าด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ 9 กไก่วแหวน 7362 จังหวัดกรุงเทพมหานคร มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daylight LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวจัดมาให้ในตัว ชุดโคมไฟสภาพดีใสใหม่มากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 16 standard เดิมโรงงานนะคะ นี่เลย เป็นตัวล้อแม็ก5รู เห็นไหมคะสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขูดรอยขีดหรือว่าปีนฟุตบาทเลย และตัวยางนะคะ ได้เป็นยาง Firestone นะคะ นี่เลยทั้ง 4 เส้น รหัสยาง 20555R16 นะคะ ก็ถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 32 ปี 2023 นะคะ ตัวยางก็ยังลึกหน้ายางก็ยังเต็มอยู่นะคะ ใช้อีกปี 2 ปีคอยเปลี่ยนก็ยังได้เลย ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคัน พร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ติดตั้งคิ้วกันสาดให้นะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลย ตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ทางพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้าง และตัวกระจกด้านข้างทุกบาน ก็จะมีสัญลักษณ์ของโตโยต้าติดไว้แบบนี้นะคะ แปลว่ากระจกเดิมโรงงานไม่แตกไม่เปลี่ยนมาก่อน มือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยอ่ะถอยหลังนะคะ ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงาน รับประกันนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด ไม่ใช่รถแท็กซี่มาก่อนอย่างแน่นอน ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะรับประกันเลยว่าไม่เคยติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนสำหรับตัวน้ำมันที่เติมนะคะก็จะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 รองรับ E20 แล้วก็ E85 ด้วยมาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะมีการติดตั้งฟิล์มตัวไลฟ้าให้แล้วแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะคะเป็น LED อยู่ภายในตัวรถและนี่เลยกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยนะคะ สำหรับชุดโคมไฟด้านท้ายนี่เลยค่ะ LED รมดำไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนะคะทุกอย่างก็ยังใช้งานได้เป็นปกติมีในส่วนของโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะจัดมาอีก2จุดเลยเซ็นเซอร์เป็นสิ่งที่ดีนะคะเวลาเราเนี่ยถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะเขาก็จะทำการเตือนนะคะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองเปิดให้ดูในส่วนของสัมภาระด้านท้ายนะคะซึ่งสามารถปลดล็อกนะคะจากกุญแจได้เลยหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถแล้วก็ด้านนอกตัวรถได้ด้วยเห็นไหมคะว่าภายในเนี่ยจะมีพื้นที่ในการเก็บของนะคะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลย เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะเราก็จะเจอในส่วนของ เครื่องมือนะคะแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่สำรองนะคะมีไว้ติดรถเนาะไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะรอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมๆนะคะสีเสมอกันเลยเม็ดอาร์คนะคะ detail พวกนี้ที่มาจากโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์รับประกันนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาก่อนอย่างแน่นอนให้ดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงนี่ค่ะเป็นสีเทาสีเดิมนะไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับด้วยเห็นไหมคะเม็ดอาร์คนะ detail พวกนี้ต่างๆจากโรงงานอยู่ครบเลยการันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะนี่เห็นไหมพวกนี้ก็จากโรงงานก็สภาพดีสมบูรณ์ค่ะหัวน็อตฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นสีเทาสีเดิมไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงทดลองขับได้นะคะที่บริษัททออโต้อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครหากไม่สะดวกมาดูรถเราก็มีเอกสารตรวจรถให้นะคะทุกคันเลยมือเปิดด้านนอกนะคะเป็นแบบ Smart Entry มาพร้อมกับภายในนะคะด้วยโทนสีดำ มือเปิดด้านในตรงนี้จะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะแล้วก็ที่พับหูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างตัวนี้ไฟฟ้าหมดเลยนะคะตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกก็ปรับไฟฟ้า4บานนะคะเป็นออโต้สำหรับคนขับคันนี้มีแอร์แบ็กให้ถึง7ลูกเลยอันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจเขานะคะนั่นก็คือกุญแจ smart keyless นั่นเองนะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะทั้งการควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้ด้วยคันนี้นะคะรถปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 7,923 กิโลนะคะ ซึ่งก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง รับประกันนะคะ ไม่เขียวไม่กอไมล์แต่อย่างใดเลย และในส่วนของตัวเครื่องเสียงนี้เลยค่ะ standard เดิมโรงงาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังซีดีวิทยุ FM AM ก็ได้ ส่วนตัวระบบแอร์นะคะ อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเนาะ แล้วก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ ส่วนตัวเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตสภาพดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ไม่ทรุดและยิ่งเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ก็จะดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย ภายในห้องโดยสารนะคะ จะบอกว่าค่อนข้างกว้างนะคะ มีแผ่นยางรองเท้ามาให้เรียบร้อย แล้วก็มีช่องแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย ส่วนตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าสภาพดีนะคะ ไม่ช้ำแล้วก็ไม่ทรุดไม่มีรอยแตกร้าวแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ถือว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ และสุดท้ายนะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยนะ ที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะคะ นี่เห็นไหมไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนี่เลยสีเทาสีเดิมนะคะน็อตแก้มก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย เม็ดอาร์คนะคะ ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์เห็นไหมคะ 1L นะคะคานเดิมโรงงานนี่เลยน็อตเชื่อมต่อคานไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับคานด้านหน้านะคะ ก็เดิมๆตรงๆเลยน็อตฝั่งนี้นะคะ ที่เชื่อมต่อคานก็สีเดิม 1R ก็ยังอยู่นะคะ นี่เลยรอยซีลต่างๆจากโรงงานพวกนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย แผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่สภาพดีสมบูรณ์ และนี่ค่ะสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกสติกเกอร์สีก็อยู่ครบ และที่สำคัญฝากระโปรงเดิมโรงงานมีตาปั๊มของโตโยต้าชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะรับประกันโครงสร้างเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหาย สามารถตรวจสอบนะคะ แหล่งที่มาที่ไปเนาะของตัวรถได้ทุกคันเลยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G รถปี 2020 กับราคา 479,000 บาท เลขไมล์ 147,000 โล ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ